วัสดีจ้า มื้อนี้แม่อ๋อยก็สิมาตำส้มตำปลาแซลมอนจ้า ตำพริก พริกกับบักอันกระเทียมเรียบร้อย แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ยายอ๋อยชอบกินหวานนิดนึง บักนาวค่ะ บักนาวหวดไป อันนี้ใส่ไปเลย นี่ เขือเทศ ขาดไม่ได้ค่ะ ปลาร้า แล้วก็น้ำปลา ไอ้ยา ผงนัวจ้ะ <laughs> เขาบอกว่า ใส่ผงนัวหลายก็แซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย พะนะ โอ้ ก็สิแม่นอยู่ตัว ซิม ซิมเบิ่งเป็นจั่งใด รู้สึกว่าสิขาดน้ำปลาจ้า เติมน้ำปลาเข้าไป มื้อนี้ก็สิใส่นี่ แครอทลงไปนำหน่อยหนึ่ง แล้วก็บักหุ่งเฮาจ้ะ บักหุ่ง ของแซ่บเลยล่ะจ้า ยั่วๆ จักหน่อย สุดท้ายค่ะ พี่น้อง ปลาแซลมอน โอ้โห เป็นไงล่ะบาดนี้ คักเนาะบาดนี้ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้ว ส้มตำปลาร้าปลาแซลมอนของยายอ๋อย สไตล์ยายอ๋อย มาเด้อพี่น้อง มากินบัดนี้ จ้า เป็นจั่งใด ตาแซ่บบ่พี่น้อง มา มา มากินกันจ้ะ สวัสดีจ้า มาแล้วค่ะยายอ๋อย มากินข้าวกับยายอ๋อยช่อง 249 รีแลกซ์จ้ะ แซ่บๆ มาเด้อ ตำบักหุ่งปลาแซลมอน ตำบักหุ่งปลาแซลมอน คำใหญ่ๆ บ่ทันได้กินแล้วน้ำลายไหลแล้ว นี่จ้า เป็นจั่งใด แซ่บกะด้อกะเดี้ย เห็ดครับเห็ด แซ่บอีหลีพี่น้องเอ๋ย บ่อยากสิเว้า จ้ำกัน อื้อหือ ก็บ่อยากเสร็จ อีกคำบ่จ้า อื้อหือ บ่เน้นข้าวเหนียว ค่ะ อีกคำค่ะ อ้าว ลูกแมวอยากจะกินด้วยอ่ะ กินได้ไหม กินได้บ่เจ้า นี่มันเห็ด ย่างหนีแล้ว <laughs> กินบ่ได้ นี่จ้ะ ผักกาดก็มี มาเด้อพี่น้อง มาซอย มาซอยยายอ๋อยกินตำบักหุ่งปลาแซลมอนนะ จานบักใหญ่ จะคำจ้ะ แซ่บปะ แค่สีสันก็กินขาดแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อื้อหือ มาค่ะ อันนี้เสียงหยำบ่ แซ่บค่ะ บักหุ่งก็กรอบ กินไป อือหือไป มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคน อื้อหือ เห็ด เห็ดก็สิหมดละ เผ็ดอยู่จ้ะ เอาผักก่อนจักหน่อย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ชอบแชร์ แล้วก็กระดิ่ง เพื่อเรียนรู้แบ่งปันคลิปต่อไปนะจ๊ะ หวังว่าสิพ้อทุกๆคนอีกในคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า